โยโย สวัสดีครับ วันนี้มาลองดู speed paint กันแบบเร็วๆ อันนี้ก็เร่งความเร็วไปประมาณ น่าจะสี่ สี่เท่า สี่หรือห้าเท่านี่แหละ เพราะว่าใช้เวลาเขียนจริงประมาณชั่วโมงกว่า ก็ลดลงมาให้ เร่ง speed ไปจนเหลือให้ได้ สิบห้า นาที ก็ก่อนอื่นก็เปิดรูปมา ทำการใส่สีพื้นเป็นสีเนื้อรองเป็นสีพื้นทั้งหมดก่อน จากนั้นก็ draft เส้นลงไป ไม่มีอะไรยาก draft เข้าไป draft เข้าไป ฝน ฝนเข้าไป ฝนเข้าไป ขณะที่ทำการ draft เนี่ย เราก็ใส่น้ำหนักคร่าวๆลงไปด้วย เคล็ดลับก็คือ การที่เราจะวาดรูปอะไรเนี่ย ให้หาแบบที่มันสวยที่มันวาดง่าย มันก็จะวาดออกมาง่าย ถ้าเกิดเอาแบบถ่ายแบบ ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือหน้าแฟดๆ หน้าหน้าแบนๆมา เนี่ยมันก็วาดยาก อันนี้เราก็ดาบเส้นเข้าไป ใส่สี background ครับ จากที่เห็นเนี่ยที่เลื่อน layer ดูเนี่ย คือเราเอาภาพจริง ไปทำเป็น ใส่ filter cut out ใน Photoshop เพื่อเราต้องการใช้น้ำหนักของภาพจริงเข้ามาผสมด้วย จากนั้นเราก็อาจจะเบลอ เบลอในส่วนของภาพจริง ใส่ filter blur แล้วเอามาซ่อนไว้ layer หลัง คือเราไม่ได้วาด pure ๆทั้งหมด อันนี้เราดึงส่วนของภาพจริงเนี่ย เข้ามาผสมด้วยในเรื่องของน้ำหนัก เราก็จะทำงานได้เร็วขึ้น ไม่ต้องถูกันนาน Wacom ก็จะไม่ไม่ค่อยสึก จากนั้นก็เราก็มา ทำในเรื่องของน้ำหนัก ก็ paint ทับลงไป paint ทับลงไป สีนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่คน บางคนก็ชอบเหมือนจริงมาก บางคนก็ แล้วแต่ เริ่มใส่น้ำหนักลงไปเรื่อยๆ กดให้มันมีมิติให้มีระยะขึ้นมา ตอนนี้เหมือนหน้าผีมากเลย จากนั้นก็ใส่ลูกตาเข้าไปครับ ลูกตาคนเนี่ยวาดยังไงก็ได้วาดให้มันกลมออกมามันจะโอเค แต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน ก็ต้อง ลองลองหัดวาดกันดู แต่วาดแล้วให้มันกลม ให้มันเหมือนกับเป็นลูกทรงกลมยัดเข้าไปอยู่ในเบ้าตาของเรา ก็ใส่ลักษณะ ทั่วๆไปอย่างเช่นริมฝีปาก เขาเรียกว่าอะไรจมูกปากเหรอ อะไรที่เหนือริมฝีปากเนี่ย ใส่น้ำหนักคร่าวๆลงไปก่อนครับ อย่าเพิ่งไปเน้นเก็บ จริงๆนี่ก็ตัดบางส่วนทิ้งไปเหมือนกันเพราะว่าวาดไปชั่วโมงกว่าแล้วมัน ย่อเหลือสิบห้านาทีมัน มันไม่ทัน อ่าลองดู ใส่น้ำหนักค่าผม ลองเทียบกับ background การที่ให้เรากำหนดค่า background ลงไปตั้งตั้งแต่แรกนะมีส่วนช่วย ส่วนช่วยในการผลักให้เราเห็นได้ชัดขึ้นแล้ว ให้เรารู้ว่าเราจะควรจะใส่สีอะไรเพื่อให้เข้ากัน อันนี้มาทำลูกตากันครับ ปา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  ถ้าวาดได้เร็วขนาดนี้ยังดีวันหนึ่งวาดได้สักสิบรูป โอ้ไม่ใช่สินี่สิบห้านาทีว่าวันหนึ่งซัดไปหลาย หลายสิบรูป แต่อันนี้เขียนโดยที่ไม่ได้ยึดหลักของลูกตาของแบบอันนี้ก็ผมก็เมคขึ้นมาเอานี่เขียนตาเบี้ยวให้นี่หว่าเนี่ย ลูกตาดำข้างในตรงเรติน่าข้างในนี่มันเบี้ยว ไม่เป็นไรคงไม่ได้สังเกต อันนี้ก็เมคเมคขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดตาจริงเลยจะมองยากนิดนึง อันนี้ถ้าเกิดเคยเขียนมาแล้วเราก็จำลูกตาอื่นที่เราเขียนได้แล้วก็เอามาใส่ หรือไม่ถ้าเกิด Photoshop มันก็สบายเราอาจจะ Copy ในส่วนของลูกตาของอันอื่นที่เราเคยเขียนเอามาใส่ก็ได้ ทำอะไรมองไม่ทันนะยิกยิกยักยัก อ๋อเมื่อกี้เลื่อน layer พยายามผสมผสม layer ที่มันเป็น multiply แต่เอาออกไปละ นี่ครับ ซื่อๆนั่นด้านๆ Copy มันใส่อีกด้านอีกข้าง จะว่าสองทีทำไมขี้เกียจ อย่าให้ตาเขก็พอ ลูกตาเนี่ยมันไม่ค่อยปนกับส่วนอื่น เราว่าให้มันเสร็จไปเลยก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยกบน้ำหนักกบน้ำหนักจากเปลือกตาบนที่มันทับในส่วนของลูกตาเนี่ยเราก็มากดทีหลัง จริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่ชำนาญกว่านี้เขาจะไม่ต้อง เขาจะไม่ต้องมาฝนยิกยิกอย่างนี้เขาจะลงน้ำหนักได้แม่นกว่า อันนี้ผมไม่ค่อยชำนาญเพราะว่าไม่ค่อยนานๆวาดที เวลาทำมันก็ต้องค่อยๆฝนค่อยๆฝนขึ้นมา เวลาทีแปรงมันก็จะทำให้ให้ให้มันดูอาจจะดูช้ำ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องใช้ความชำนาญต้องฝึก แต่ยังว่าเล่นเกมก็สนุกกว่านะ อ่ะใส่ค่าน้ำหนักเพิ่ม กดค่าน้ำหนักในส่วนของ ความเข้มเข้าไป กดเข้าไปฝนเข้าไป ใส่คิ้วเข้าไป เริ่มจะฟื้นจากการเป็นผีแล้ว พยายามขุดขึ้นมาให้ได้ แต่ตัวนางแบบไม่ตัวตัวของแบบเองน่าจะอายุสักสามสิบกว่าแล้วมั้ง แก้มเริ่มจะไม่ค่อยตึงแล้วเริ่มจะห้อยๆนิดๆแต่เราก็ต้อง วาดให้เขาตึงกว่าเก่าหน่อย วาด portrait portrait ผู้หญิงนี่ยังส่วนใหญ่ก็ต้องวาดให้ดีกว่าแบบ พอวาดให้เหมือนแบบมันบอกไม่เหมือน พอวาดสวยกว่ามันบอกเออเหมือน เออ ในเริ่มใส่น้ำหนักในส่วนของโทนสว่างเข้าไปครับ ในส่วนหน้าผากส่วนของโหนกแก้มส่วนของจมูก และริมฝีปากบนคาง หน้าคนเอเชียมันจะเป็นแบนนิดนึงแต่โชคดีคนนี้เขาจะบุกจมูกก็โด่ง ถ้าเกิดหน้าแบนหมดเลยเนี่ยมันก็จะวาดยาก แต่หน้าฝรั่งเนี่ยมันมีส่วน โหนกส่วนนูนเยอะ มันก็จะวาดง่าย เก็บในส่วนของลูกข้างในตาครับ ทำเงาทำเงาจากเปลือกตาข้างบนทับเข้ามา ทับมาในลูกตา จริงๆของอย่างนี้อยู่มันอยู่ที่การถึกส่วนใหญ่นะ เรามีความเข้าใจนิดนึงเดี๋ยวก็ฝึกฝึกฝึกไปเนี่ย ใช้เวลาไม่นาน ครับใส่ไฮไลท์ให้ริมฝีปาก ริมฝีปากบน เน้นขึ้นมา ขุดมันขึ้นมา กดน้ำหนัก เห็นฟันนิดนึง อันนี้เราก็เพิ่มสีปากอันนี้ก็เมคสีปากให้เขาด้วยให้มีสีมันสดขึ้น ค่อยๆกดน้ำหนักมันขึ้นมาครับสังเกตดูจากแบบว่าสังเกตขึ้น ขึ้นมาบ่อยๆเริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้ว อ่าอันนี้ลองมาลอง ไล่ดู layer ที่เห็นนี่คือการ copy copy ตัวต้นแบบ เพราะตอนแรกเนี่ยเราใช้ ตัวต้นแบบที่รองพื้นอยู่เนี่ยเราใช้ opacity อยู่แค่ประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนี้ย ต้องการความเร็วมากขึ้นเราอยากดึงสีของตัวต้นแบบมาช่วยมากขึ้นเราเลยครับ copy แค่ส่วนหน้าเนี่ยขึ้นมาลองอีกชั้นหนึ่งก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเป็นข้างหลังจะมี ตัวต้นแบบรองพื้นอยู่ข้างหลังใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่สิบ แล้วเราก็เหมือนกับเราเขียนทับลงไป ในส่วนที่แหว่งส่วนที่อะไรเนี่ยมันจะมีสีจากตัวต้นแบบขึ้นมาช่วยมันทำให้เร็วขึ้น แต่ว่าภาพจะออกมาดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เราเขียนไอ้ส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ทำให้ทำให้เร็ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีโกงเป็นข้อดีของ Digital Painting เป็นแนวลักษณะ Photo Realist แต่ถ้าคนที่ชำนาญจริงๆเขาก็ไม่ต้องทำอย่างเงี้ยมันเพราะมันเสียมันเสียเวลาเขา เขาก็เขียนลงไปได้เลย ไม่ต้อง อย่างมากก็แค่ darken เฉยๆแล้วก็ใส่น้ำหนักได้เลยแล้วก็ดีกว่านี้ด้วยซ้ำ อันนี้ลักษณะของเป็นการวาดในลักษณะของรูปแบบการถึก ค่อยๆเน้นขึ้นมาครับ เริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วแต่สังเกตว่าตรงไฮไลท์ลูกตา เราจะใส่ให้มันมากเกินไปหน่อย รู้สึกว่าสี มันสีมันจะหลุดเห็นไม่หมวกหัวเห็นหมุดปักลูกตาอยู่ แต่ไม่เป็นไรเอาไว้แก้ ก็ไม่ต้องแก้เพราะไม่ได้ไม่ได้ว่าไปใช้อะไรก็ช่างมันก็ทิ้งไว้อย่างนี้ อันนี้ก็ค่อยๆแต่งค่อยๆเพิ่มไป ใส่สีเนื้อสีบรรยากาศไปหน่อยสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ใส่เข้าไปอย่าให้มันเน่าก็พอการที่มีสีบรรยากาศเข้าไปแซมมันจะทำให้ส่วนที่เป็นสีแดงส่วนที่เป็นสีเนื้อเนี่ยมันขับขึ้นมาให้มันเด่นขึ้น อันนี้ก็เก็บดีเทลครับ มาใส่คราบน้ำลาย เป็นความ เงาสะท้อนของลิปสติก ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไป เก็บตัว เก็บตัวเป็นนักกีฬาทีมชาติต้องเก็บตัว ใส่สีเสื้อเสร็จปุ๊บครอปทิ้ง <laughs> เพราะหลังจากเล็งแล้วว่ามันคงจะเสียเวลาเพิ่มมาเรามานั่งวาดตัวเพิ่มอีกไฟจะไม่ทัน เพราะ YouTube ผมอัพได้แค่สิบห้านาที อันนี้ก็เลยตัดทิ้งไป เอาแค่หน้าก่อน เอาแค่หน้าให้มันดีก่อน ต้องเขียนช้ำๆ อันนี้มาเก็บเรื่องรายละเอียดของเส้นผม จริงๆแล้วมันจะมีเทคนิคการเขียนผมก็คือใช้เครื่องมือช่วยเบอร์ speed ผมเอฟเฟนเนี่ยให้มันเร็ว แล้วเส้นผมมันจะดูผิวขึ้น อันนี้มันจะดูเป็นแบบฟางข้าวดูเป็นลวด ยังดูเป็นลวดอยู่ แต่ไม่เป็นไร เพราะเรื่องผมนี่ก็ไม่ชำนาญเหมือนกัน เอาเท่านี้ก่อน แล้วก็เก็บน้ำหนักคร่าวๆเข้าไปก่อนครับ อย่าไปใส่เยอะมาก อย่าให้ความเป็นผมกุ้งกิ้งความมันวาวของผมหรืออะไรเนี่ย ให้ให้มันกวนตะกวนหน้าของเราใกล้เสร็จเลยครับ คลิปว่าดีแล้วใส่ background คัดรูปออกจาก background นิดนึง กลัวกลัวมองไม่ชัดกลัวไม่เด่น ก็ลองลองคัดออกมา คัดคร่าวๆแล้วกันใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ลองดู น่าจะพอไหว ใกล้สำเร็จแล้ว speed paint ชิ้นแรก ว่าจริงประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าได้ ก็ใช้ speed ในโปรแกรมช่วยเรียบร้อยเสร็จ โอเค สวัสดีครับ